นี้พุท
เสร็จแล้วค่ะ
พุทสี ครับเดี๋ยวดูให้ลูกแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวดูให้ครับผม
โอเค
กระดานนี้ของพุทธนะครับพุทธกับพี่มาพุทธเดินผิด joseki พุทธต้องเดินเชื่อมตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วขาวก็เดินที่นี่อันนี้คือ joseki นะครับ ทีนี้พอเดินที่นี่ปุ๊บเนี่ยดำขาวแทงดำขาดทุนละ แต่จริงๆดำยังพอพลิกสถานการณ์กลับมาได้คือตรงนี้ เราต้อง ขาย2เม็ดนี้ทิ้งไปเลยเพื่ออะไรเพื่อเราจะปิดบ้านต่อตรงง่ายๆแค่นี้ ถ้าขาวเขาเดินจับกินก็โอเคให้เขาไปแล้วก็ปิดบ้านกระโดด ถ้าอยากกินก็ให้เขาไปไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ารู้ว่าเรามาเดินตรงนี้มันช่วยซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ยยังไม่น่าจะดีคือตอนนี้ที่นี่ตอนนี้ทำไมอ่ะตอนนี้ที่นี่ก็ ไม่น่ากินได้ขาวน่าจะเดินอะไรอย่างนี้มากกว่า เดินที่นี่ดีกว่านะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะเดินจับกินดักจับกินขั้นบันไดตรงนี้ นะครับเป็นเซนเต้คือกึ่งเซนเต้ นี้เกมจริงพอเดินที่นี่ตอนนี้เชื่อม มาขาวเดินที่นี่ไม่ได้นะคุณสังเกตว่า ดำตัดที่นี่ขาวทำไงถ้าขาวตอนนี้ ดำต่อขาวปิดดำปิดขาวดำ ขาวดำตายแล้ว นะครับตรงนี้มองอาจจะมองไม่เห็นทั้งคู่เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ให้กินอย่างนั้นอย่างเงี้ยรอดได้โอเครอดได้ไม่เป็นไร แม้เราจะเดินในกี่เม็ดเขาก็เดินรับหมด เราเดินเขาก็รับหมดสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาเดินรอด รอดที่นี่เราเขาก็จับกินเจ้าสื่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆว่าขาวไม่ดีเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าหมากดำมองไม่เห็นจุดอ่อนหมากดำเดินเม็ดอย่างนี้ช้าครับ เม็ดอย่างเงี้ยช้าสังเกตมันทุ่มพลังไปข้างเดียวขณะที่ขาวกระจายกองกำลังแล้วหลายส่วน นะครับ ขาวบุกเข้าไปก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เม็ดที่ขาวควรจะเดินคือตอกขึ้น นะถ้าเขาจะสมมติถ้าเขาเดินแล้วก็ตอกขึ้น เนี่ยไล่ไปอย่างเงี้ยขาวยังดีกว่าเกมจริงนะครับ เกมจริงออกมาเวนี้ ดำเนี่ยเดินไม่ถูก ถ้าเราอยากได้บ้าน คุณอยากได้บ้านด้านหลังคุณแค่ปิดบ้าน คุณแค่ปิดบ้านแค่นี้เอง อยากได้บ้านก็ปิดบ้านครับ ง่ายๆหลักการที่ง่ายๆขอขยับหน่อย แป๊บนึงนะครับ ปวดหลัง โอเค ถ้าอยากได้บ้านนะครับเราก็ปิดบ้านครับ ง่ายๆแค่นี้ถ้าเราไม่ปิดบ้านเนี่ยเขาก็หรือเราแทงขึ้นอย่างนี้ก็ยังได้ เรามาเดินไม่อย่างนี้เนี่ยมันเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกัน มาขาวว่าทะลุทะลวงหนีหนีหนีออกมาเกมนี้ดำก็แพ้แล้วครับ แพ้ง่ายๆเลย เนี่ยขาวไหลโจ๊กออกไปแล้วเนี่ยดำแย่แล้ว
หายใจหาย
เนี่ยถูกตัดขาด
จำได้ว่าถูกตัดขานี่ไง
จบแล้ว เกมนี้อภิมาเดินได้ดีนะครับแต่ว่า ตรงจุดนี้ เดินได้นะครับ โอเคเกมนี้ขอประมาณเท่านี้นะครับขอไม่ได้ไปมากเพราะว่า ปัญหาของพุทธเลยนะครับกระดานนี้ ที่พุทธมีปัญหาหลักๆคือพุทธมีปัญหาเรื่องรอยแผลรอยตัด
ฟัง
เราลองสังเกตตัวเองดีๆครับตรงไหนที่มันตายมันจะคือจะเป็นพวกรอย ที่มันเป็นรอยบากผ่าเข้ามาทะลุทะลุทะลุเข้ามา เราจะมีปัญหาเรื่องเรามองไม่ค่อยละเอียด เนี่ย พุทธเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กระดานนี้ พุทธมีปัญหาเรื่องรอยแผลรอยตัดอะครับอันนี้คือหลักๆเลย อภิมา เล่นใช้ได้เลยนะครับ แต่อภิมาเช่นเดียวกันนะครับมีปัญหาเรื่องพวกแนวความคิดเนี่ยครับ concept อะไรพวกนี้ คือทั้งของสองคนเนี่ยควรจะเล่นให้มากกว่านี้ครับ เป็นข้อที่ เขาเรียกว่าทำให้เราเก่งขึ้นได้เราต้อง เล่นให้มากกว่านี้นิดหนึ่งพุทธอาจต้องเล่นให้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเราจะ ย่นระยะเวลาที่เราจะเก่งได้เราก็ต้องเล่นมากคนอื่นเขาหนึ่งเท่าเช่นวันนี้เขาเล่น3กระดานเราต้องเล่น5 ถึง 6กระดานในวัน ก็ต้องทำให้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็กระดานนี้ทั้งคู่จริงๆก็ถือว่า ก็เดินเดินโอเคแหละแต่ว่าถ้าเราอยากพัฒนาก็อย่างที่บอก ต้องเล่นมากขึ้นซ้อมมากขึ้นครับ โอเคมีอะไรถามเชิญครับทั้งคู่
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณ
โอเคพุทธงานเดอะมอลล์มาปะเนี่ยพุทธ
ค่ะ
มาค่ะ
โอ้ เธออย่าลืมมาหาฉันด้วยนะ